สวัสดีครับ พบกับช่อง เอเชียโฟน นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ วิธีการติดกาวหน้าจอนะครับ ของมือถือนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ วิธีการนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Oppo เอ แปดสาม นะครับ ตัวนี้จอนะครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะติดจอนะครับ อย่างน้อยนะครับต้องเทสจอก่อนทุกครั้งนะครับผม การเทสนะครับช่วยได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับเทสมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อุปกรณ์นะครับในการติดนะครับ ก็จะมีกาวนะครับ กาวของยาฮันนะครับ วาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้หาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลอดเล็กๆนะครับ หาซื้อได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ยางรัดนะครับ ประหยัดดีนะครับผม สะดวกด้วยนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะติดกาวนะครับผม ขอบนะครับ ต้องสะอาดเลยนะครับ ต้องสะอาดเลยนะครับ ขอบด้านข้างนะครับผม ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ผมจะติดนะครับ บนนะครับ ลงล่างนะครับ เป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงจอนะครับ กับตัวตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ต้องห่างนิดนึงนะครับ ต้องเพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ถือแบบนี้นะครับผม ประมาณสัก สี่สิบ องศานะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆลากนะครับ ลากลงนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นเดียวพอนะครับ กาวตัวนี้นะครับ ถ้าติดแล้วติดเลยนะครับผม ค่อนข้างจะเหนียวเลยนะครับ จะงัดออกต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ที่จออ้านะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ กาวนะครับ ต่อไปก็จะติดเลยนะครับ การติดกาวนะครับผมวางทาบลงไปเลยนะครับ วางตรงๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รีดนะครับ รีดด้านข้างนะครับ รีดให้รอบๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ดูขอบด้วยนะครับ ข้าวเรียบร้อยหรือยังนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะประกอบหลังจากที่เราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเครื่องเทสอีกครั้งนะครับ โอเค ถ้าหากขึ้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ถ้าหากไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ สามารถแกะตอนนี้ได้เลยนะครับ แกะจอนะครับ แกะตอนที่ยังไม่แห้งนะครับผม ถ้าหากกาวแห้งแล้วนะครับ แกะยากนะครับ ตัวนี้นะครับผ่านนะครับผม ต่อไปนะครับ หนังยางนะครับ รัดนะครับ ตัวนี้รัดไปเลยนะครับ หนังยางนะครับ เส้นเล็กได้ เส้นใหญ่ได้นะครับ เส้นใหญ่ก็สองรอบนะครับ เส้นเล็กก็หนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้ของผมเป็นเส้นใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ตรวจสอบดูนะครับ ความเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบนะครับการนำเสนอนะครับ วิธีการติดกาวนะครับ หน้าจอนะครับของมือถือใช้ได้ทุกรุ่นนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ